เพื่อนๆครับวันนี้เราจะมารีวิวรถไฟฟ้าคันหนึ่งกัน เดี๋ยวรีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับ จะมาให้ดู ความแปลกของรถคันนี้ เริ่มจากล้อ แล้วกัน รถคันนี้มีชื่อว่า IM6 นะฮะ IM6 ล้อที่ว่าแปลกคืออะไร จะเห็นสังเกตได้ว่าล้อหลังล้อหน้านะฮะล้อหน้าคันอันนี้ กับล้อหลัง อันนี้คือล้อเดิมๆมาจากศูนย์นะ มันจะมีความไม่เท่ากัน มาดูขนาด diameter ของล้อหน้ากัน ล้อหน้านะครับ นี่เลย ออกยางออกจากศูนย์นะฮะยางออกจากศูนย์ ก็คือ
20
diameter ของล้อแม็ก นะครับ แล้วก็ยาง ไอตัวเนี้ยนะฮะจำเลขตัวนี้ให้ดีนะครับ 235/50 อันนี้คือล้อหน้า ทีนี้มาดูล้อหลังกัน นี่ล้อหลังนะฮะ ยางล้อหลังดูที่ให้มาเท่าไหร่ นี่เลย 255/45 นี่ดูชัดๆ 255/45 R20 เหมือนกัน นะฮะ ก็คือทางวิศวกรรมของ ค่ายรถยนต์ IM เนี่ยเขาออกแบบมาแล้วนะฮะว่า ยางตัวเนี้ย แล้วก็สมรรถนะตัวเนี้ย นะฮะมันจะได้เกาะถนนได้ดีในความเร็วที่สูง นะครับ แล้วก็ ล้อด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะล้อนั้นนี้ก็เหมือนกันล้อหน้ากับล้อหลังไม่เท่ากันนะฮะแล้วก็ลมยางด้วยนะฮะลมยางปกติแล้ว ถ้าเป็นรถน้ำมันสันดาป ก็จะเท่ากัน แต่ว่าตรงนี้ จับดูหน้าจอแล้วนะฮะ คำนวณ บาร์หรือว่าความดันเนี่ยก็ไม่เท่ากันเหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมทางศูนย์ ให้มาไม่เท่ากันใส่มาไม่เท่ากัน ถ้าไหนมี ความรู้เรื่องนี้ คอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยเนาะผมก็เพิ่งหัดใช้รถไฟฟ้าคันนี้คันแรกเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวในวิดีโอถัดไป นะจะรีวิวอะไร ให้ฟังก็ติดตามกันฟังดูนะครับ โอเคคอมเมนต์มานะครับพี่คอมเมนต์มาว่าทำไมไม่เท่ากันลมยางและขนาดยางของ MG IM6 โอเคสวัสดีครับ